วันนี้เราก็มีสุภาพสตรีสองท่านนะคะ ที่มาเยี่ยมสถาบันเพราะรายการเจาะใจฟังอาจารย์แล้วสะดุดอยู่หน่อยนึงใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ในรายการเจาะใจเนี่ยก็เลย
ค่ะ
สนใจ
ดิ่งมาที่สถาบันเลย
ดี ค่ะ
อาจารย์ก็ได้คุยด้วยแล้วก็สนใจที่จะลองเรื่องนวดสมาธินะคะ
อา
ค่ะคุณรุ่งกับคุณต้อยก็นวดสมาธิเสร็จแล้วอาจารย์ก็อยากที่จะทราบว่ากุศโลบายนี้เนี่ยของอาจารย์สุภวรรณเนี่ยมัน
เสร็จแล้วเรียบร้อย
work ไหม <laughs> สังเกตคุณต้อยนี่มีความสุขมากอยู่กับการวาด เพราะตรงนี้แหละคือการทำสมาธิอย่างเป็นธรรมชาติ
ใช่ค่ะ
มีความสุขใช่ไหมคะ
สุขมากค่ะ
เห็นไหมตรงนี้อ่ะเป็นกุศโลบายที่
เขาชอบค่ะ
เป็นเป็นคนที่ชอบ
มัน ที่ง่ายๆ
มาก ๆ
เขาชอบทำอยู่แล้ว
แล้วก็เป็นคนชอบด้วยนี่แหละคือเคยรายการร้านทำสมาธิเนี่ยของเรา แต่เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวให้คุณต้อยพูดให้คุณรุ่งนะคะ
หยุดก่อน
พูดเรื่องนวดเท้าสมาธิวันนี้เป็นไงคะคุณรุ่ง
คือการนวดเนี่ยมันก็สบายอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าอาจารย์บอกว่า
ค่ะ
เขานวดตรงไหนให้จิตเราจับอยู่ตรงนั้น
ใช่
แล้วน้องคนนวดก็บอกว่า ถ้าจิตเราแวบออกไปก็ให้กลับมา
ให้กลับมาใช่
มันก็เหมือนหลักการทำสมาธิทั่ว ๆ ไป แต่ว่าความสบายอะค่ะ มันก็มีเคลิ้มบ้างอะไรบ้าง แล้วมัน
หลับไปหรือเปล่าคะคุณรุ่ง
ไม่ถึงกับหลับค่ะ เคลิ้มนิดหนึ่งแล้วก็กลับมากลับมาจับตรงที่
แต่ก็อืม ใช่ที่น้องเขานวดใช่
อาจารย์แนะนำอะค่ะว่ากดตรงนี้ กดตรงนั้น
เขาก็เขาก็รู้ใช่
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่จิตของธรรมดานะคะ จิตมันต้องมีแวบไปแน่ ๆเป็นไปไม่ได้ที่จะไม่แวบ
แวบไป ใช่ใช่อันนะ
มันแวบแล้วเราก็จะกลับมา
ใช่ใช่ตรงนั้นน่ะก็ถูกต้องแล้วแต่ว่าโดยรวมนี่รู้สึกเข้าถึงความสงบไหมคะ
ค่ะพยายามกลับมา สงบค่ะ เพราะสถานที่ก็สงบแล้วค่ะแค่ก้าวเข้าไปนี่ก็รู้สึกว่า
สงบ อืม อืม มันลงตัว
ต้องอยากมาอีก รู้สึกมันวิเวก
ข้างในมันลงตัว
รู้สึกว่ามันโอ่เคแบบ
ใช อ๋อ
มัน เราต้องอยากมาอีกแน่ ๆ เลย
<laughs> ดีค่ะ
ค่ะ เมื่อกี้มาถึงว่า
ก็ก็เรียก
เอ่อ ถนนแล้วได้ยินเสียงรถ แต่ ต แต่ตอนอยู่ตรงนี้ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยสงบแล้วค่ะ
ตรงนี้ไม่ได้ยินเสียงใช่เพราะห้องห้องนี้มันเก็บเสียงเนี่ยด้วย
ค่ะ ค่ะ
เก็บเสียงด้วย
ค่ะ
สรุปว่ากุศโลบายนวดสมาธินี่บรรลุเป้าหมายนะคะ
รู้สึกว่ามีความ อืม ก็น่าจะดีนะคะ
บรรลุเป้าหมาย นะคะโอ้ดีค่ะอาจารย์ดีใจ
น่าจะดี ค่ะ ค่ะ
อ่าทีนี้คุณต้อย <laughs> แม่คุณต้อยเนี่ยอาจารย์ได้เห็นวาดรูปเนี่ยอาจารย์เนี่ย
ค่ะ
<chuckles> ดีใจ <chuckles>
นะ happy มากเลยปลื้มมาก เพราะตรงนี้อาจารย์เห็นว่ามีความสุขเล็กๆน้อยๆนะ
ค่ะ
สำหรับคนโดยเฉพาะคนที่เขาชอบอะ
ชอบ
ชอบทางด้านนี้เนี่ยมัน
แล้วก็
ทำแค่นี้นะมันมีสมาธิ
ก็
ความสุขมันอยู่จากการการที่เราเราอยู่กับสมาธิ
เราอยู่กับ เราอยู่กับสมาธิใช่ใช่
ใจของเราเลยนิ่ง เรายิ่งได้ทำอะไรกับมืออะที่มันที่เราที่เราชอบอะเป็นความสุขอย่างยิ่งเลย
ชอบค่ะ ใช่ ใช่
โอเคค่ะ เชิญค่ะคุณต้อย
ค่ะ ค่ะ อ๋อ อาจารย์ถามถึงเรื่องว่านวดสมาธิใช่ไหมคะ
ค่ะ
นวดฝ่า นวดเท้า ทำ ทำสมาธิใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะนวดนวดฝ่าเท้าอะซึ่งเป็น
เท้า
เชิญค่ะ
เป็นเป็นกุศโลบาย
สวัสดีค่ะเชิญค่ะ
กุศโลบายค่ะ
นะคะ ค่ะเป็นกุศโลบายที่อาจารย์ได้สร้างขึ้นมาที่จะให้ที่จะให้คนทั่วไป
อา ค่ะ ค่ะ
คนเดินถนนทั่วไปเนี่ยแหละ ให้เขาได้มีโอกาสเนี่ยมาสัมผัสกับความสงบข้างใน
ใช่ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อาจารย์ก็เลยอยากทราบว่าหลังจากที่นวดนวดฝ่าเท้าเนี่ยชั่วโมงหนึ่งเนี่ยคุณต้อยจากที่คนใหม่ๆเลยนะคะเพิ่งมารู้จักอาจารย์หมาดๆจาก
รู้สึกยังไง?
วันนี้เลยค่ะเออ
เจาะใจเนี่ย ไม่ ไม่ทราบว่าเป็นยังไงคะ บรรลุเป้าหมายไหม คือไม่เคยอบรมอะไรกับอาจารย์เลยอะเนาะ
ไม่เคยค่ะไม่เคยเลยค่ะ
เนาะ
คือตอนที่นวดเนี่ย รู้ รู้ว่าน้องเขาจับตรงไหนอะไรยังไงแต่หลับ
ค่ะๆอืม หลับ หลับเลยหลับแล้วก็หลับเร็วเลยใช่ไหม?
หลับ หลับค่ะ
อืมโอเค
หลับแล้วก็ไป เอ่อ อ่า คือไม่ คนอื่นจะบอกว่ายังไง แต่ว่าพอดีหลับ
โอ้แต่ที่จริงหลับเนี่ยดีมากดีค่ะ
หลับแต่ว่าระหว่างที่หลับ ก่อนที่จะหลับอะ พุ ท่องพุทโธ
ท่องพุทโธด้วย โอเค
เอ่อ พุทโธไปหลับไป ก็ ก็เห็นองค์ องค์ปฐม สมเด็จองค์ปฐม
อื ม
อันนี้ อันนี้คือ คือ โอ๊ย
โอเค <chuckles> ขนลุก <laughs>
คือเป็นคนเป็นคนตามปกติแล้วเป็นคนหลับยากมาก
เซนเซนซิทิฟ
อ๋อ เหรอ โอเค
เป็นคนต้องทานยานอนหลับ
อืมเข้าใจ
อ๋อ เหรอ
ค่ะ ทุกวัน
โอ
ทานยานอนห้ลับอยู่แล้วทุกวัน
ค่ะ
แต่วันเนี้ยหลับ แล้วรู้สึกว่าน้องเขาก็จับอยู่นะคะ
หลับ
แต่ แต่หลับหลับ
อืมอันนั้นรู้สึกด้วยแล้วก็หลับอืม
รู้สึกแล้วก็หลับ หลับ แล้วก็มีความรู้สึกว่าสบายใจ
ค่ะ
ไม่ ไม่ได้คิด
ไม่ได้คิดเรื่องปัญหาอะไรชีวิตเลยใช่ไหม
ไม่ได้คิดอะไรเลยไม่มีอะไรเลย แต่อยู่ๆก็แวบเห็นองค์ปฐม
ใช่ไหมอืม เห็นองค์พระด้วย
อ่าองค์พระ แล้วก็บอกว่า
ว้าว
อืม เอ๊ะ
อืม
หรือว่าเราต้องไปไหว้เนาะ เออ ก็คิดแค่นี้แล้วก็นวด
ค่ะ ค่ะ ๆๆค่ะ
น้องเขาก็นวดไป ก็หลับก็หลับ
อืม แล้วก็หลับ <chuckles> โอ้ดีจัง
หลับหลับแบบหลับสบายอะแล้วก็นึกในใจว่า
<chuckles> ก็สรุปก็คือสบายอืม
เอ๊ะ ตามปกติก็
เป็นคนงีบกลางวันหรือเปล่า?
ไม่ค่ะ
อ ไม่
กลางวันไม่งีบดูซีรีส์ค่ะ
ค่ะไม่งีบอืม ค่ะ
<laughs> เป็นคนอย่างเงี้ยค่ะ
<laughs> โอเค
นั่งทำ
แต่ว่าทำอย่างงี้ชอบใช่ไหมโอเค
ทำนู่นทำนี่แล้วก็ดูซีรีส์ค่ะ
โอเค
แต่ก็หลับหลับ
ดีค่ะ
หลับยาก
ดีค่ะ
เป็นคนหลับยาก แต่มาที่นี่แล้วรู้สึกว่า
เออ
เออ น้องก็ไม่ได้นวดแบบให้เราแบบนั่นเลย รู้สึกแบบ ทำไมเรา
คือคือ คือหลักการของที่นี่ก็คือนุ่มนวลเนิบนาบ
เราสบา ยสบาย
ไอ้นุ่มนวลเนิบนาบตรงนี้เนี่ยเป็นเรื่องของสมาธิที่ต้องการให้ผู้ถูกนวดเนี่ยมีสติอยู่กับฐาน
ใช่
คือพาตัวใจกลับบ้านเนี่ย บ้านก็คือฐานของสติตรงนี้
แต่รู้สึกสบาย
ใช่ไหม ทีนี้มัน
คือไม่ใช่สบายที่นวดนะคะ
มัน มันเพิ่ม
สบายตรงนี้
ที่ใจ คือกายก็สบายใจก็สบายตรงนี้ก็คือกุศโลบายของอาจารย์นะคะ
ค่ะ สบาย สบาย
ที่ต้องการให้ให้
ยังบอก ยังบอกน้องว่า
อืมอืม
เออ หลับไหม เขาบอกไม่หลับ บอกนี่หลับ แล้วเห็น
อืม
เห็นองค์ปฐม
ค่ะ โอ้ดีมากเลย
หรือว่าจิต
ตรงนี้ก็เป็น เรียกว่าเป็นประสบการณ์ทางธรรมของคุณต้อยนะ เพราะคุณต้อยเนี่ยฟังดูแล้วนะคะ ถึงแม้เจอกันครั้งแรกเนี่ย แค่ฟังดูอาจารย์ก็รู้ว่าเป็นคนที่ปฏิบัติเนี่ยมาไม่น้อยละนะคะ ก็เรียกว่า คือ คือต้องปฏิบัตินะ ถึงเราถึงคุยกันรู้เรื่อง
ถึงถึงคุยกันรู้เรื่องค่ะใช่ค่ะ
ใช่ถึงคุยกันรู้เรื่อง อาจารย์เชื่อว่าสิ่งที่คุณรุ่ง คุณ คุณต้อยนะคะ หาอยู่ก็คือสภาวะนิพพาน
ค่ะ
จะได้วางเป้ลงทีนี้พอเข้าใจสภาวะนี้แล้วนะคะ มันจะไปริ้วๆเลย
โอ้สาธุค่ะอาจารย์
นะคะเห็นไหมพอมาอยู่กับเนี่ย พอมามีสติอยู่กับฐาน คือพาตัวใจกลับบ้านเนี่ย
สบาย
เข้า เข้าสภาวะธรรมเลยนะคะ
แป๊บเดียว
เข้าสภาวะธรรม แล้วก็เนี่ยเห็นเห็นองค์พระปฐมอะไรตรงนั้น
ค่ะ ค่ะ ก็คิดอยู่ว่าพูดกับน้องอยู่ว่า
ท่านก็ อืม
เอ่อ ถ้ามันมีเวลา
มาเถอะค่ะนะคะ
ก็มาเถอะ <chuckles>
คืออาจารย์ว่าในวัยเนี่ยนะเราหกสิบบวกแล้วว่านะ
ค่ะ
นะคะ พยายามเราต้องหาอะไรที่ของตัวเองแล้วล่ะ เราทำให้กับครอบครัวแล้วดูแลครอบครัวลูกก็โตอะไรของเขาแล้วคือปล่อยเขาละ อันนี้เป็นเรื่องของเราที่เราจะต้องเตรียมตัวตัวเอง เพราะนี่คือการเดินทางนะคะ ที่จะที่เรามีเป้าหมายที่ชัดเจน
ค่ะ ค่ะ
เป้าหมายที่ชัดเจนนั้นก็คือนิพพาน อาจารย์พูดตรงๆเลยอะนะคะ
ค่ะ
แล้วคุณคุณต้อยคุณรุ่งก็ไปหานะคะ ดูคลิปเนี่ยของอาจารย์ เพราะว่านี่ยังไม่ได้ดูคลิปอะไรของอาจารย์เลยเนี่ย
ยัง ยังอันนี้ไม่ได้ดูเลย
นี่มาเพราะเจาะใจ
เจาะใจ
แท้ๆเจาะใจซึ่งแปด
ค่ะ
นาทีกับ TikTok อะไรนิดๆหน่อยๆเองใช่ไหมคะ
อาค่ะค่ะ
ฉะนั้นอาจารย์ก็มองว่านี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่นอนนะคะ
ค่ะ
เรียกว่าบารมีที่เราสร้าง
เราเราต้องสะสมกันมา
ใช่ใช่สร้างด้วยกัน แล้วก็ <laughs> อย่างที่อาจารย์คุยกับพวกเราข้างล่างนะคะ
ขอให้
คือคือถ้าเราเนี่ยปฏิบัตินะคะปฏิบัติแล้วก็สามารถเอานิพพานเป็นที่พึ่งได้เนี่ย
ค่ะ
ชีวิตของเรานะคะโอ้โหจะสนุกเลย จะจะสนุกมันจะพลิกเนี่ยนะคะ
จะมีความ
ขอโทษด้วยหลังตีนเป็นหน้ามือ
ค่ะ
นะคะ
อืม
ชีวิตอะไรที่มันอะไรที่อะไรแต่อะไรพวกนั้นน่ะนะสุกๆดิบๆอะไรพวกนั้นน่ะมันจะค่อยๆเนี่ยซาไปแล้วเราจะมีที่พึ่งอย่างแท้จริง
ค่ะ
โอเคนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์ก็ขอสรุปเนี่ยกับคลิปตรงนี้ก่อนเพราะเป็นเป็นเสียงสะท้อนของคุณรุ่งนี่ทำเย็บปักถักร้อยนะคะ
ค่ะ
ของคุณของคุณต้อยเนี่ยคุณต้อยชอบ
ระบายสี
นะคะ ชอบเนี่ย
ชอบมาก
ในเรื่องของการระบายสีจึงมีความสุขมาก ที่จริงนะงานนี้นะคุณต้อยเอาไปทำที่บ้านได้สบายมากเลย
ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เนี่ย ซื้อสักเล่มหนึ่ง
เดี๋ยว เดี๋ยวสงสัย
โอเคนะคะ
สงสัยต้อง
ค่ะ
หาซื้อสักเล่ม <chuckles> ใช่ชอบค่ะ
สาซื้อสักเล่ม โอเคนะคะอาจารย์ก็ก็ขอสาธุอนุโมทนาบุญนะคะ
ค่ะ ค่ะ อนุโมทนาค่ะอาจารย์ค่ะ
นะคะที่ที่เรียกว่านวดสมาธิที่อาจารย์ได้วางไว้เนี่ยก็บรรลุเป้าหมายนะคะเพราะว่าทั้งสองท่านเนี่ยก็ได้พบกับวิมุตติสุข
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อย่างแท้จริงโอเคค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะยังไงก็เชิญกลับมาใหม่นะคะเชิญกลับมาใหม่
ขอบพระคุณค่ะ ค่ะเดี๋ยวจะกลับ